อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของเดือนสกาวและก็ FC ของสายฟ้าพารวยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มาตามตัวเลขแนวทางของคนเขมราฐเนาะ
ครับเป็นไงเนาะห่วงหันเนาะ
ค่ะ งวดเมื่อกี้บ่ถูกแล้ว12มานี่แหม่ เอ้ย
เลขตัวนี้คือไม่น้อยแต่จีเดียวคือว่าคักแท้หลายปีแล้วบ่ออกแม่น
เนาะ แม่นอยู่ค่ะ
ที่หกคือกัน
เขาโอ้ยมันก็แทนที่มันจะจับประกบคู่ให้เฮาเนี่ยก็บ่เนาะ1 2 3มันเพิ่นออกนำกันเนาะ1 2เนาะ
แม่นแม่น
เออจักไผเขาสิไปหมานล่ะผู้หมานก็หมานก็หมานก็ดีใจนำ เนาะ ไอ้เฮาผู้บ่ถึงเฮาก็เหงาหงอยไป แต่ว่าก็สู้คือเก่าล่ะสำหรับเป็นแนวทางเด้อ FC เด้อเพิ่นว่านี่ไม่มีใน3ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกรับประกัน 100% ไม่ดี 17งวดเนาะค่ะเนาะ
ครับงวด ครับครับงวดนี้ก็มั่นใจคือเก่ากันล่ะ
เดี๋ยวงวดนี้มาตามงวดนี้เนาะเดี๋ยวหาปากกาแป๊บหนึ่งนะฮะ เป็นในทั้งบุญจับคู่ถือบ่
บ่ค่อยได้ เล่นนะครับทั้งนี้ก็ได้
อ๋อ เนาะ ก็เป็นให้แนวทางเนาะ
แนวทางครับผม
ค่ะ จักหน่อยก็สิบ่ได้เรียนคือกันอยู่มันจับคู่มันบ่ถูกหลาย สิให้ FC เป็นแนวทางคือกันล่ะมักคือกันล่ะ ไผบอกมันออก12เด้
คันเล่นน่ะมันบ่เข้าเลขก็บ่อยากเข้า
<laughs> คันเฮาบ่เล่นแล้วมันจะเข้าเฮาละตัว
ครับ
มันลอยเฮาเล่นมื้อใดบุ
ครับตั้งฝนตกแห้งบ่จีเดี๋ยวฝนตกกี่บ่
โอ้ยไปทำงานก็ แข่งฝนแข่งฟ้าอยู่นี่ล่ะ
ทางบ้านผมคือเอาดีแต่ฝนนี่จากเครื่องเดือนมานี่ตกทุกมื้อ
คือกันนี่แต่ว่าน้ำท่วมวัดแล้วนี่
แน่
น้ำท่วมทุ่งไร่ทุ่งนาว่าสิไปหว่านปุ๋ยก็บ่ได้หว่านอยู่นี่
ครับทั้งผีคือกันล่ะ บ่ทันเห็นแดดเลย
ค่ะ บ่มีแดดโผล่ก็ครึ้มมีแดดโผล่ก็ครึ้มตกอยู่ หม้องนี้บ่ตกหม้องอื่นตกจั่งซี้นะแล้วก็เวียนกันตกอยู่นี่แหม
เห็นแบบเดียวกันล่ะครับทั้งนี้
ตามต่องวดวันที่1
เอา
ตุลาเนาะ
ครับผม
ค่ะ ลืมฮอดเดือนฮอดปีพู้นเดะ เลขบ่ถูกหลายงวดนี้ งวดที่แล้วเพิ่นว่าถูกหลายโพดบ่งวดนี้เพิ่นเลยบ่ให้ถูก
ธรรมดาแหละครับ
เอาละ3ตัวไม่มีไม่จับคู่ให้มันบ่
ครับบ่จับครับบ่จับ
ห่วยคือบ่จับให้เพิ่นแหน่จับเวียนเอาแต่ใน3ตัวนี่ก็ได้ตัวเบิ่งเห็นว่า12มันคันจับแหน่ก็ถูกโลดแล้ว
ครับจับผมยอมเลยบ่ถือ
บ่แม่นเฮาเอาใน3ตัวเฮานี่แหละแหม
ก็ว่าอยู่ครับแต่ว่า
<laughs>
หาตัวจับใส่ตัวเด็ดจับใส่ไปเลย
ค่ะ
ครับ
อ่ะตามต่อกันเลยเนาะ FC นะคะ คนเขมราฐ
ครับถ้าจับใส่แล้วมันเสียกันอิ่มนะเดือน
แม่นอยู่ดอก
ครับ
แต่ผู้เพิ่นวิ่งวิ่งไปรถเนาะมันสิเกิดการเป็นกันจ้านหลายตัวเนาะค่ะเนาะ
แม่นแม่น
มันห้าเพิ่นเอามาคือเฮาจับมันห้าเพิ่นเห็นเฮาจับแล้วว่าซื้อนำเพิ่นก็ได้ สิเสียดายเงินเด้คันเพิ่นจับบ่ถูก
บ่ถือก็เสียดายเงินแล้ว
แม่นค่ะ อ้าว
เอางวดนี้ ติด5ติด6ติด7เด้อเจ็ดเดือน
วาย บ่หมานอยู่บ่งวดนี้
งวดนี้มั่นใจกว่างวดลงหันคือกันนั่นล่ะซ้ำกันล่ะสูสีกัน
มาซูซีกันเลยติ
ครับ มันต้องมีในนี่ล่ะภายใน3ตัวนี่ล่ะ บ่บนกลางบ่ล่างกับบนนี่ล่ะ
ไม่มีในเหมือนเดิมเนาะ
ครับคันบ่มีในนี่ก็บ่มีสิทธิ์แหละครับ พยายามก็ซื้อ FC ซื้อก็เห็นมีติดน้ำแน่ภายใน3ตัวนี่ล่ะ
ค่ะ เป็น
ครับที่
ไปได้บ่ว่า เบิ้นบ่งวดนี้เจ้าคิดว่ามันสิเบิ้นบ่
คันเบิ้ลก็คือติดซุ่มนี่ล่ะครับก็ติด55 66 77
55 66 77แล้วเนาะ
คันเบิ้ลนะครับ
ถ้าเบิ้ลเนาะ
คิดว่า
นะฮะ
พอมันติดมาผ่าน3ตัวคือ5 6 7นี่คันเบิ้ลก็ มันก็สิมีเท่านี้ผมว่า
ค่ะ
อันนี้ใน3ตัวนี่ล่ะ
ค่ะงวดที่เท่าไหร่งวดนี้
งวดนี้มัน
18
17หรือ18เดือน18เป็นบ่18ครับ
แม่นเพราะว่าอันที่แรกได้ใบนี่หนูเขียนว่างวดที่17
ครับครับงวด
งวดนี้งวดที่18ป๊าดเขามา18งวดนี่เขาจักรอบเลย18งวดตั้งแต่ต้นปีบ่
ครับครับสามารถตลอดเรื่อยๆ
ป๊าดคือสิได้
สามารถจะโดนได้ว่าบริษัทในโลก EFC บ้านมั่นใจนะครับ
อ๋อแต่ว่าก็
งวดที่ว่าพันผ่าน10งวดแล้วคือมั่นใจคือโลกหายนะครับ
ค่ะ
งวดนี้งวดที่18ถ้าไม่มี3ตัวไม่มีสิทธิ์ถูกหวย
รับประกัน100%เลยนะ18งวดแล้วเนาะยังยืนยาวอยู่คือเก่าเนาะ
ยังเดินดีตลอดครับผม
FC ถ้าผู้ใดมีตัวใดดีๆเด็ดๆก็มาจับใส่คนเขมราฐเด้ออย่าพลาดเด้อ
คันสมมติว่ากับเพิ่นให้มามีหากับติดหาถ้ามันเป็นเลขมันก็เป็นหาเนาะกี่เหรียญมันบ่
ฮะ
อันเพิ่นให้เลขวิ่งมาจังซี่มันมีหาว่าส่วนของผมนี่เจ้าก็เป็นเบิ้ลหาหาร ก็แถวมาเป็น6 6 7 7นะครับ
ของหนูมัน งวดนี้มัน มี8กับอันมี8กับ6เด้
แต่กับ6 6ชนกัน
อือฮึ
ผมว่าชนของผมเนาะ
บ่ชนก็ชนนั่นแหละชน
ขั้นออกคือกี่เหรียญว่ามันต่อกับเขาของกี่เหรียญมันจับใส่ขึ้นนี่มันก็เป็น6 6ได้คือกันน่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ ยิว
มันแปดใส่เขาเครื่องแปดใส่เลย
ค่ะ
ครับ
ของหนู
คิดว่าของผมนี่มันสิบ่ค่อยหลุดนะครับ
ค่ะ
เดินได้มากนี่บ่ค่อยหลุดนะ
ค่ะ ของหนูนี่จับคู่ให้แล้วนี่ของหนูจับคู่ให้อัน85กับ65เด้ของสูตรของหนู
โอ้โหผู้เจเดือนจับคู่ให้85 65บ่ครับ
<laughs> แม่น
<laughs> มันจะติดผมอยู่เด้
ค่ะ
ครับติดหายเด้ ติดหกเด้นั่น
แม่นแม่น
มีโอกาสอยู่นะครับมันมาคือกันอยู่นี่
85 86 87แต่ว่าเพิ่นอีกเจ้าหนึ่งเพิ่นว่า87ตัดออก85ตัดออกก็สิได้แต่86 86ก็บ่น่าจะมาจะประกบคู่กัน
ครับ
แต่ว่าคันหลัก6มานี่ก็จะเป็น65 67เนาะ
ครับ
66 65 66 67ประมาณนี้เนาะ
ครับคันนี้ตัวไหนมันตัดจริงๆสีตัดสีเลข สิบ่มานำกันเนี่ยก็ตัดออกมันก็เหลือบ่หลายตัวเนาะเจเดือนเนาะ
แม่นค่ะแม่นแม่นคือแบบให้ FC เพิ่นได้เบิ่งหลากหลายนะคะ
ครับมันได้หลายทางแน่
แม่นให้เบิ่งหลากหลายแล้วก็มาประกอบกันเป็นแนวทางแล้วก็ให้มาประกอบกันกับตัวเลขที่เจ้าของมัก คัดเอาตัดเอาปัญหามาถึงอาจารย์หลายๆท่านที่เพิ่นเบิ่งคลิปเฮาอยู่จังซี่นะ
ครับ ครับ
มันก็สิลดการตัดต้นทุนได้ง่ายมากขึ้นเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ก็คือเลขติดนี่5 6 7นี่18งวดแล้วเด้
ครับครับ
มั่นใจเหมือนเดิมมั่นใจกว่างวดก่อนอีกเท่ามีได้3ตัวดิ่งจังได๋ก็บ่ถูก
ครับผม
ค่ะ แต่ว่าผู้ใดที่เคยตัวเลขผู้ใดที่เคยวิ่งเด็ดๆนี่ก็เอามาใส่อีกเจ้าหนึ่งก็ว่าวิ่ง1วิ่ง3มาแห้งตอนนี้1กับ3มาแห้งแต่ละสำนักก็เจ้านี่
เอาสำนักที่ โด่งดังเนี่ยที่เพิ่นเคยกันมาตลอดบ่เคยรู้เพิ่นมาจับใส่ดอกเบิ่งผมว่ากันในเรื่องผมว่า
เนาะ มีของแม่ใจดีจากกทมแล้วคุณแม่ลุงเหรอ1กับ3เพิ่นแล้วก็ของพ่ออ้วนเพิ่นก็1กับ3เหมือนกัน
เพิ่นก็บ่รู้คือกันบ่ครับ
แม่นค่ะบ่รู้คือกัน
โอ้
มันก็จะเป็น 1มันก็จะเป็น1หาเนาะ1 หา 1 6 1 7
พยายาม ครับพยายามมาใส่มาติดใส่สารของผมเนาะจีเดียว
3 5 3 6 3 7บาดนี้
ครับนี่ล่ะผมก็บ่หลายตัวดอกผมว่า
ค่ะแม่นอยู่ดอก
ครับ
แต่ว่าคันว่าผู้ใดมันติดได้ดับเฮาก็ตัดออกตัดออกตัดออกก็เหลืออยู่ตัวสองตัวก็ซื้อซ้ำหั่นล่ะ
แม่น ทางบางคนเพิ่นก็มีสูตรตัดเพิ่นอยู่ดอกอาจารย์ตัดก็มีคือกันครับ
แม่น แม่นต่างคนก็ต่าง มั่นใจของไผของมันแล้วก็เลขตัดของไผของมันอยู่แล้วเนาะ
แม่น
ค่ะ ถือว่าชมในคลิปนี้ก็เป็นแนวทางที่แบบบ่น่าพลาดบ่น่าอะไร คือแบบ ติดแน่นอนล่ะจั่งใดก็ต้องติดแน่นอนล่ะในนี้เนาะ
มันบ่เคยหลุดมันก็ติดมาตลอดเลย
ค่ะค่ะ
ผมก็สังเกตเบิ่งเฮ็ดมานี่มันเฮ็ดมาแต่บ่ได้ลงมามันก็ผ่านมาผ่านมาเป็น10กว่างวดผมก็จะได้ลง
ค่ะ
ผมก็ซ่อมโอ้บ่แตกจักเทื่อตัวมันเข้ามาตลอดตลอดเลย
ค่ะ
ไปเรื่อยๆละเจ๊เดือนเอาจนพุ่นละ
เนาะแม่นอยู่ดอก ขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับผม
ค่ะ มันมานงวดนี้มันมานจับคู่มันเข่ามันมานเด้อ
ครับผม ครับผมครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาท่านผู้ชมแคปเอาตามนี้กันแล้วกันสำหรับเลขคนเขมราฐนะคะ บนล่าง567นะคะงวดที่18นะคะไม่มีใน3ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกนะคะผู้ใดชอบอยู่แล้วใครมีตัวเลขเด็ดๆก็มาสามารถมาประกบคู่กันได้ไม่ว่าจะเป็นของเลขของ พ่ออ้วนหรือ เลขของแม่กทม ที่เดือดสกาวได้เบิ่งๆอยู่เลขติดเพิ่นมี1กับ3เฮาก็มาจับเขาในนี้ถ้าว่าเลข1กับ3แล้วมัน ตัดออกเลขบ่มักก็คือตัดออกเลขดับไปก็คือตัดออกซื้อได้ซื้อไงมีเปอร์เซ็นต์ถูกแน่นอน 70-80% นะคะเอาตามนี้ก็แล้วกันสำหรับคนเขมราฐเลขติด สำหรับคลิปนี้เดือดสกาวก็ขอให้ FC มันมาร่ำรวยถูกหวยไปนำกันเด้อ สวัสดีค่ะ